สวัสดีทุกคนวันนี้กูจะมาพากย์แมตช์ที่ตึงนะครับ เนื่องจากเราจะมาอ่านใจเพื่อนกันนะ ตอนนี้กูกด3นะครับ ก็คือนักแต่งเพลงกับนาอีฟแล้วก็กูกองหน้านะครับ ส่วนไอ้นักมายากลเนาะมันเป็นอีกคนนึงนะครับ ตัวแถม ซึ่งตอนนี้กูเจอเกสนะครับ แล้วก็จะแยกกันอยู่แบบนี้ คือแยกเครื่องกันเลยนะครับ เปิดมาปุ๊บกูเจอไอ้เกสมันอยู่ตรงกลางนะ ก็อย่าไปสนใจมันเนาะ ก็ปล่อยมันไป มันน่าจะหาเพื่อนอยู่นะ จังหวะนี้ แล้วกูเปิดได้อะไรรู้ไหมกูเปิดได้เข็ม เอ้ยไม่ กูเปิดได้สนับ หลังจากที่กูเปิดกล่องอะไรเรียบร้อยแล้ว กูก็มาช่วยเพื่อนปั่นครับ ก็เจอนาอีฟเนาะ ทีนี้มันรู้สึกว่ามันน่าจะไล่ไอ้นี่ครับ นักมายากลอยู่ ก็คือตัวแทมของเรา ซึ่งมันก็จุกจุกจุกไป ทีนี้กูก็ปั่นยาวๆครับเพื่อน คือมันจุกนานมากทุกคน ทุกคนอาจจะไม่เห็นว่า เครื่องมันทำไมมันไวไหม คือจริงๆมันไวมาก ทีนี้กูก็เลยตกลงกับนายอีว่า เดี๋ยวกูจะไปช่วยเองนะ พอมันนั่งปุ๊บเฟสแรกกูจะไปช่วย แล้วก็ให้เพื่อนปั่นยาวๆ เหมือนไอ้เกรซมันจะเฝ้านะ เราก็เลยอ่านใจฮันแบบ 300% เราก็เลยคิดแผนว่า กูจะใช้ลักบี้นะฮะ แล้วก็วิ่งไปสตันมัน แล้วก็ช่วยเพื่อน อ่ะ เดี๋ยวมึงรอดูช็อตกู ทีนี้มึงโดน step กูแล้ว ความที่นักมายากลมันเซียนนะ มันก็เลยเหมือนหลอกเกรซอะว่ามันนั่งเก้าอี้อยู่ แต่จริงๆคือมันหายตัวแล้วนะทุกคน อ่ะ แล้วกูก็โดนหลอกด้วยเหี้ยไม่ใช่แค่เกรซหรอกไอ้สัส จังหวะนี้นะครับ เราก็ฉีกออกมาให้เพื่อนได้จูกให้เพื่อนได้เล่นนะ เราก็มาปั่นอยู่ที่บ้านเล็ก เนื่องจากว่ากูคอเกมว่า เครื่องไอ้นักแต่งเพลงอ่ะ มันจะเสร็จก่อน ตอนนี้มันเหลือ3เครื่องแล้วทุกคน แล้วเพื่อนกูที่เป็นนาอีฟก็ใกล้จะเสร็จแล้วเหมือนกัน ก็เลยกลายเป็นว่าเครื่องนักแต่งเพลงอ่ะ มันจะเป็นเครื่องที่1ที่จะเสร็จ แล้วเครื่องที่2ต่อมาจะเป็นเครื่องไอ้นาอีฟ และเครื่องสุดท้ายจะเป็นของกู เท่ากับว่าเครื่องเนี้ยคือเครื่องจุดเว้ยทุกคน ก็ปั่นไปเรื่อยๆแล้วเฟส2อ่ะกูจะเป็นคนไปช่วยเอง เพราะว่าเครื่องนาอีฟอ่ะมันจะเสร็จเครื่องที่2ใช่ไหมล่ะ เพราะกูเครื่องสุดท้ายเครื่องจุด กูเลยต้องไปช่วยทีหลังอ่ะพอมันล้มใช่ไหม กูก็เตรียมนะ ทีนี้กูก็จะทำ step เดิมเลยทุกคน โดยการที่กูจะไป stun ไอ้เฮียเกรซนะครับ แล้วก็จะไปช่วยเพื่อนเหมือนเดิม
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ
แต่ตอนเนี้ยเหมือนมันจะล้อมน้ำ
ทำไมกูอยากทำงานแบบนี้แล้ววะ
แต่มันน่าจะเห็นกูเนี่ยอ่ะ มันเห็นกูแล้วนะ แต่กูไม่ย่อท้อกูก็ไปต่อครับ เดี๋ยวมึงเจอรักบี้กู step กู อ่ะ กูชนแล้ว กูชนแล้วกูไป กูชนแล้วกูไป กูบล็อกให้เพื่อนด้วย อ่ะ แล้วกูไปแล้ว จังหวะนี้กูกลับไปปั่นเครื่องเดิมมาทุกคนเพื่อที่ว่ากูจะได้จุดนะ ซึ่งไอ้แค่นี้มันจุกนานอยู่แล้วนะ ชิวๆ ทีนี้เราจะสังเกตว่าเนี่ยนักแต่งเพลงมันกลับมาปั่นเครื่องนี้แล้วเพราะว่าเครื่องนั้นมันเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็รอจุดเครื่องนี้เลยทุกคน ฮะ เพราะตอนนี้มันเหลือเครื่องเดียว เราก็รอเพื่อน แต่ว่าคือประเด็นคือแม่งจูโคตรนานไอ้เหี้ย ตัดมาที่ตอนเพื่อนล้มนะกลายเป็นว่าเพื่อนแม่งไม่ได้เอาลุกมา กูก็เลยอ่ะชิบหายแล้วทีนี้ กูก็เลยมาที่ประตูนะ แต่เป็นว่าแม่งวาร์ปมา กูก็เลยชนไปหนึ่งที แต่ว่ามันไม่ติดผนังนะทุกคน แล้วมันก็เลยตีเพื่อนกูล้ม กูก็เลยวางแผนว่า กูอ่ะจะวิ่งฉีก เพราะถ้ากูล้มอ่ะ อันเนี้ยชิบหายแน่ๆ ต้องห้ามไม่ให้มันตีโดนกูเลย เพราะว่ามันตาแดงด้วยนะทุกคน อ่ะ กูก็เลยคิดว่า โอเค เราจะฉีกไปตรงฝั่งนี้ แต่กูติดขื่อนะ แล้วกูติดขื่อแล้วกูพับ โดนกูไปดิเหี้ย แล้วไงต่อ แล้วยังไงน้อง
กูแค้นไอ้เหี้ย
ว่าไงน้อง แล้วไงต่อน้อง
กูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอสัตว์กูแค้นมึงกูบอกเลย
อ่ะกูฉีกต่อแต่เหมือนว่ามันจะไปอุ้มเพื่อนกูกูเลยอ่ะ ไม่มีลักบี้แล้ว
ไอ้เหี้ย
เราก็เลยจะปล่อยเพื่อนไป เราก็เลยจะมาทำตามแผนเดิมเราโดยที่ว่าให้นางอีฟไปช่วย และทีนี้ก็บล็อกนะ กูก็เปิดประตูรอ ไอ้เหี้ยคือกูลืมบอกว่ากูคอเกมกับเพื่อนมาก กูจะให้นางอีฟแบบไปช่วย เพราะว่ามันมีไทยด้วยไง แล้วว่ามันบล็อกได้ ทีนี้พอไปช่วยปุ๊บ มันก็เริ่มบล็อกกันแล้ว กูก็เลยมาช่วยบล็อกอีกทีนึงนะฮะ เป็น2ต่อ เราก็จะได้รอด3ไงเพื่อน สงสารนักแต่งเพลงใช่ไหม โอเค ทีนี้กูแล้วไง แล้วไง แล้วกูรอด แล้วกูรอด ไม่พอกูกด emote ด้วย